ครับคุณผู้ชมครับวัดที่นี่คือวัดที่สี่แล้วนะครับวัดชัยมงคลครับคุณผู้ชมครับ อันนี้คือเบื้องหลังนะฮะ
เอาถ่ายถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
พรุ่งนี้ก็จะสวยยิ่งกว่านี้นะครับเอาเลยครับเอาเลยครับอ่านะครับวันนี้เราได้มาเจอแนะนำตัวหน่อยนะครับว่าเป็นไงครับผมผมยังไม่รู้จักครับ
ผมสันตินรศรีปลัดเทศบาลตำบลประโคนชัยครับ
ครับผมและท่าน
ครับผมกิติชัยชาวนกุลครับหัวหน้าฝ่ายบริหารเทศบาลประโคนชัยครับ
ครับผม ครับปีนี้การอ่าเป็นไงครับเข้าพรรษาปีนี้แห่เทียนปีนี้อลังการกว่าปีที่แล้วไหมครับ
ครับ ปีนี้ช่างฝีมือดีๆกลับมาสู่ประโคนชัยเยอะแยะครับ
ครับผม
เมื่อปีที่แล้วมีแต่ช่างที่ว่าออกไป ออกไปต่างพื้นที่
ครับ
ตอนนี้กลับมาพื้นที่ประโคนชัยแล้ว
โอเคเลย
เทียนเทียนแต่ละวัดอลังการมากครับ
เพราะตอนนี้คนดังมากในอำเภอประโคนชัยนะครับเพราะว่ารองจากอุบลโคราชนะฮะก็ต้องมาประโคนชัยนะครับแล้วปีนี้เราได้สี่เลนผ่าตัดผ่านด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
ได้ได้รับความร่วมมือจากชุมชนครับผู้นำชุมชนชาวบ้าน
ครับผม ครับ
ในเขตเทศบาลอย่าง
อ่าฮะ
ดียิ่งครับ
ครับผมครับก็อยากให้เชิญชวนประชาประชาชนชาวไทยมามาเที่ยวปีต่อๆไปเชิญเลยครับผม
ครับ ปีต่อต่อไปนะครับ ไม่ไม่น้อยกว่าปีนี้นะครับ ท่านสนใจชอบประเพณีแห่เทียนของประโคนชัยก็เชิญมานะครับตรงกับวันเข้าพรรษาครับ
ครับ ครับ
ประโคนชัยจัดงานตรงกับวันครับ
ครับผม ครับผมรับรองครับปีหน้าครับที่พักต้องเตรียมไว้นักท่องเที่ยวครับมาแน่นอนครับเยอะมากครับ
ไม่ผิดพลาดครับ ครับ ครับ ไม่ต้องห่วงครับที่พักมีตั้งแต่ระดับห้าดาว
เอ่อ
จนถึงดาวเดียวครับ
ครับผม ยังไงก็ดูช่อง P Pattaya Channel ไปเรื่อยๆนะครับคนประโคนชัยแท้ๆครับขอบคุณนะครับขอบคุณทั้งสอง
ครับผม ครับครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวผมไปดูเบื้องหลังนะครับคุณผู้ชมครับ เออนี่แหละครับว้าบ สวยงามครับเมื่อกี้ก็ท่านปลัดก็ให้สัมภาษณ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็กำลังจะรอเวียนเทียนนะครับ ตอนนี้ช่างฝีมือดีฝีมือเอกฮะกำลังแกะอยู่เลยฮะขมักเขม้นนะฮะเนี่ยฮะเพื่อผลงานให้ออกมาสวยงามครับคุณผู้ชมครับ วัดชัยมงคลครับ นี่นะครับ เนี่ยนะฮะโอ้โหความพร้อมนะฮะก็เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับคุณผู้ชมครับ เทียนสวยงามครับ ก็จะมีเป็นขบวนไปได้เยอะแยะมากมายครับคุณผู้ชมครับ
เราเป็นผู้นำ
เนี่ยฮะ
ครับพี่
เนี่ยอันนี้ก็นักนักร้องนักเสียงเสียงนะฮะโอ้ฟังทองครับคุณผู้ชมครับ หลังจากนี้ก็ต้องมาแกะสลักเทียนนะฮะ <laughs> มาทั้งครอบครัวเลยป่ะเนี่ยหนูมาเวียนเทียนหรือเปล่าลูก เออชุมชนวัด ลูกเลย
ลูกหลานครับลูกหลานครับ
เอ้ยรอใจเย็นถึงเดี๋ยวถึงคิวสัมภาษณ์ทีละคนเออ
อย่าพูดอย่างนั้นอย่าพูดอย่างนั้นสิผมยังไม่มีครอบครัวเลยครับ
อ๋อ คนนี้นักร้องเสียงทองโอ้ฟังทองฮะขอขอเสียงครับกลบสักเพลงนี้
รูป โอฟังทองรูปหล่อที่สุดในประโคนชัยครับ
อ๋อ อ่าตบมือครับ
อย่าไปเชื่อมันนะ พี่ต้องออกอัลบั้มรุ่นสองนะ
น่าได้โอ้แฟนคลับเยอะครับผมมานี่
ผมผม ผมผมเปิดดูเจอเจออะไรนะเฟซอ่ะ
อ่าได้เลยครับได้เลย อ่าอ่าไหนไหนไหนใครจะแกะอะไรเชิญเลยครับไหนไหนไหนเอากำลังแกะกำลังเนี่ยนี่กำลังแต่งโอ้โหสวยงามครับ ฮะ
เสียบอกไอ้ตมอมหนึ่ง
เอ๊ะควายตะมันนี่เธอกาหนูก็อะไรควายตะผสมมันตอนแรกเพิ่งเธอกาซะนะปึ๊บนี่แหละครับคุณผู้ชมครับแวบ นะฮะ ครับสวยงามจริงๆครับก็น่าจะเป็นเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งในวันพรุ่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ช่างก็ทำกันขมักเขม้นฮะเนี่ย นะฮะใช่ครับวัดชัยมงคลครับนี่วัดที่สี่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เรามีทั้งหมดหกขบวนนะฮะผ่านมาตั้งแต่วัดแจ้งวัดจำปาวัดกลางวัดโคนนี่วัดชัยมงคลเดี๋ยวจะไปวัดสุดท้ายคือวัดโพนะครับคุณผู้ชมครับ เออ สวัสดีนะครับ